ดีค่ะป้าแตค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าแตสวัสดีค่ะ
ดีจ้ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมา ถามไถ่ป้าแตนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นบ่สบายเนาะค่ะเนาะเพิ่นไปนอนโรงพยาบาลมาค่ะท่านผู้ชม ก็เลยได้ถามไถ่นี่ล่ะค่ะ ป้าแตเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมไปนอนโรงพยาบาลมาฝันค่ะ ฝันถึง ผีหลอกบ่คะป้าแต
ก็คิดว่าพี่หลอกอยู่แล้ว มันคุยกันจ้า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 อยู่นี่ยังมันก็คุยกันว่าจักมันบอกหยังนั่นนะ
ค่ะ
ค่ะฝันจังได๋บอกให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะป้าแต
ว่าจัก ว่าจักผู้หน่อยผู้ใหญ่เสียงหน่อยเสียงใหญ่เนาะ
มันคุยกัน
เออมันคุยกัน มันก็คุยกันเพราะมันนั่นล่ะ
อืม
มาทางนี้ก็เลย มื่นตาขึ้นเนาะ
อืม
มันก็พากัน ออกไปนี่
ป้าแตนี่นอนอยู่โรงพยาบาลบ่
นอนอยู่โรงพยาบาล
อืมก็เลยฝันเห็นผี
เออมานี่
ค่ะ
หลับตาลงไปอีก มันก็มาซอกมึงอีก มาซอกมึงอยู่ใต้ตีนเฮานะ
ค่ะ
มาซองอยู่ใต้ตีนเฮายืนสะลอน อยู่เนาะ
ยืนอยู่หลายคนบ่ค่ะ
หลายคนคนนี้
โอ้
ยืนอยู่หลายคนอยู่
หัวเป็นสอง ค่ะ
บ้านคือจังมันสิมาล้างแผลล้างหยังให้เฮานะ
โอ้
ทางเจ้าของก็เลยว่าเอ้ามันไผล่ะมันสิมาล้างแผลให้กูนี่คือจัง คันว่าพยาบาลคือจังบ่แม่นเป็นจังซี่นะ
ค่ะ
ก็เลยมื่นตาเบิ่งมันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มื่นตาเบิ่งมันบาดนี้มันก็ออกไปอีก บาดก็หลับลงไปอีก
ค่ะ
หลับก็คือบ่หลับเนาะบาดนี้อยู่
ค่ะ
ค่ะ
จังซั่นนะ
อืมค่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะป้าแต
มันก็มาอีกว่าจะผู้หญิงผู้ชาย
หลาย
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 อืม
มันมาอีก
ค่ะ
ค่ะ
ห่วย เจ้าของก็เลยว่า มันสมาคือมาหลายแท้กูละสิบ่ได้นอนหรอก มันเป็นผู้ใดเราว่า
อืม
มันก็มาคุยกันอีก
เป็นผู้น้อยผู้ใหญ่ร่วมกันเลยบ่ค่ะ
ว่าจักผู้น้อยผู้ใหญ่หัวบรองปองแปงผู้สูงๆต่ำๆมี
โอ้
อื
เบิด
ค่ะ
ม
ก็เลยหลับตาลงไปอีก มันมาอีก เมื่อนตาขึ้นเนาะ
ค่ะ
บ่เห็น กูฝันเห็นผีตัวนี้
อืม
ผีอยู่โรงพยาบาลคักๆนี่คิดว่าเนาะ
คิดในใจบ่ค่ะ
คิดในใจย้านซะแล้วบาดนี้
ค่ะ
ค่ะ
คือสิตื่นๆอยู่ตัวล่ะ
ค่ะ
บาดนี้ผู้นอนอยู่ข้างๆหมู่นั้นหมู่นั้นหมู่นี้เนาะ
ค่ะ
นอนโกนี่ก็กูกกากกูกกากอยู่บาดเทื่อนี้
แต่ว่าป้าแตนี่นอนบ่หลับ
บ่หลับเลย
หลับลงไปก็ค้ำไข่
ว่า ว่าหลับก็คือบ่หลับก็อยากหลับไปอีกอยู่มันเมื่อยนะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
มันก็มาอีก แต่มันซุ่มเก่าหรือซุ่มใหม่เนาะบ่ฮู้นำมัน
ค่ะ
ค่ะ
มาคุยกันอีก คุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องหยังละของมันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คือหมู่เฮาคุยกันนี่ล่ะ
โสเหล่กันบ่
ค่ะ
โซเลกันแล้วเว้ยมันก็ดี
เสียงขึ้นเสียงลง
ค่ะ
เสียงหน่อยเสียงใหญ่เสียงขึ้นเสียงลงเสียงอันนี้เนาะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยเจ้าของก็เลยว่าแบบ ห่วย มันสิเป็นจังไดมันก็เป็นในนะมันสิไปไสก็ไปในนะก็เลยบอกมันจังซี่เนาะ
ไล่เลยบ่ค่ะบัด
ค่ะ
ไล่เลยแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
บัด มือตา มันก็ไปอยู่ หลับตาลงมันมาอีกแฮงหลายกว่าเก่า
อืม
มื่นตาขึ้นบ่เห็น
บ่เห็นจะหูว่าฝันเห็นผีสุกอยู่ค่ะ
อืม
บ้านนี้ก็เลยมันบอกกันเนาะ มันคุยกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันว่าอย่างไรมันว่า มาล้างแผลให้เรามันว่า
โอ้มาคุยกัน
เออมาล้างแผลให้เรามันว่า
ค่ะ
เอ้ย มึงผีหลอกกูบ่มึงบายกูเลิกบ้านนะ
ค่ะ
ค่ะ
จะได้มึงก็เป็นผีคักๆแล้วนี่ว่า
ค่ะ
มันสิมาล้างแผลให้มันว่า
ค่ะ
อืม
มันบอก
อื
ค่ะ
มันถามมาล้างแผลเลย
ม
เออมันสิมาล้างแผลให้มันว่า
อ๋อ
สิมา
ไปเลยว่าอย่าล้างบ่สิบอก
บัดนี้ทางนี้ก็เลยว่าโอ๊ยบ่ให้ล้างดอกมันบ่แม่นหมอเลยนี่ มัน
อืม
เฮาว่าบ่แม่นหมอมันก็ว่ามันเป็นหมอคือกัน
อื
เถียงคืน
ม
เถียงกัน
เถียงแล้ว แต่มันบ่น่ามาสู่เฮาเลย
อืม
บ่เห็นหน้าบ่
บ่เห็น ลางคนก็
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงได้ยินแต่มันว่าล้างแล้วมันว่า
อื
เป็นหมอคือกันได้นี่
ม
โอ้ผีมาขอ
มันว่า
อืม
ล้างแผลให้
เออมันสิเอามือมาหยิบเฮาก็บ่หยิบสิหยิบถือก็บ่หยิบมันอยากล้างให้เฮานะ
ป้าแต ค่ะ
เป็น
ค่ะ
คล้ายๆว่าสิเป็นผีหมอผีพยาบาลจั่งซี้บ่คุณแม่
อาจสิแม่น
ค่ะ
อืม
อาจสิแม่น
ค่ะ
จังว่าเจ้าของว่าโรงพยาบาลก็มีผีอยู่บ่จังว่า
อื
อืม
ค่ะ
ม
โอ้
จึงว่าเพิ่นว่าอัน เพิ่นโสกันสิมากลัวแม่นบ่
เออสิมาละ
แต่ว่าได้ยินแล้วในใจนั่นว่าอย่ามาล้างจังซี่บ่
เออบอกมันล่ะอย่ามาล้างแผลกูอย่ามาบายกูเด้ว่ะ
มึงเป็นผีบ่ซั่นบ่
อืม
มึงเป็นผีบ่ต้องมาบายกูได้
ว่ามันเป็นผี เออว่ามันเป็นผีนั่นล่ะ
ป้าก็ว่า
ในใจนั่นฮู้แล้วว่าเป็นผีก็เลยบ่อยากให้
อ๋อ
ฮู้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 
ล้าง ก็บ่อยากให้บายเนาะ
ค่ะ
เออบัดนี้มันก็ว่าบ่ได้เป็นผีเลยมันว่า
ค่ะ อืม
ค่ะ
เป็นหมอมันว่า
เป็นหมอ
อื
เออเป็นหมอมันเฮาบ่ได้ใส่ชุดหมอนั่นนะ
ม
อืม
ใส่ชุดคือจั่งซี้ล่ะจั่งซี้
ธรรมดา
ค่ะ
ใส่ชุดธรรมดาแต่ว่าหน้าตามันก็ผู้เห็นผู้บ่นั่นแหม
อืม
ค่ะ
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 ผู้เห็นผู้
บ่ได้เป็นผีเดะเป็นหมอ
เป็นหมอมันว่า
อ๋อ
สิมาล้างแผลให้มันว่า
ค่ะ
อืม
ทางนี้ก็บอกมันเลยว่าอย่ามาล้างกูเด้อว่า
อืม
กูบ่ให้มึงล้างเด้ว่าบอกมันนะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หลับตาลงไปอีกฝันอีก ไปมาซุ่มมาอีก
อืม
คุยกันอีก
โสกันอีก
ค่ะ
โซเลกันอีกซุ่มมันนั่นล่ะ
อืม
ค่ะ
มันบ่แม่นมาหมู่น้อยหมู่เล็กเด้มาหมู่เก้าหมู่10คนพู้นเด้
โสกันว่าจั่งใด
อืม
จนอยากไล่แม่นบ่
อีกคะป้าแต
จนอยากไล่แล้วทางนี้ ก็เลยบอกมันว่า เออคันว่า สิโตนยายว่ายายทุกข์ยายยาก ลำบากลำบนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยขอโชคขอลาภซะยายนั่นสิให้หมออยู่นี่ล้างดอกว่าจั่งซี้นะ
อืม
บ่ต้องมาห่วงยายดอกบอกมันนั่นนะ
ค่ะ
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 ไปคนที่คนทางยายบอกมันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
รู้แล้วว่ามันบ่แม่นคนนั่นนะ
ค่ะค่ะก็เลยเว้าดีนำบัดนี้
ค่ะ
เออก็เลยอดเว้าดีนำมันย้านอยู่ทางย้าน
ค่ะ
มันก็เลยบอกว่า ก็คือ มันเว้ากันนี่นะ
อืม
มันก็ว่าจั่งใด 90
เพิ่นบอกว่า90
เออ 90 เออคันว่าจั่งซั้นก็ไปอยู่คนที่คนทางเด้อบอกมันนะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่ามาวนมาเวียนยายสินอนยายแฮ่งหนาวบอกมันนะ
อืมค่ะ
บอกมันจั่งใดก็ยายสิส่วงสิเซาอยู่ดอกหมอเพิ่นเบิ่งเอาอยู่บอกมันนะ
ค่ะ
รู้แล้วว่ามันบ่แม่นคน
ค่ะไล่เฮ้ยเฮงมาเนาะ
ค่ะ
ไล่ไปเท่าใดแฮ่งมาหลายคน
บ้านนี้เลยเอาคิดหาความดีสู่
หลับตาลงก็แนมเห็น
หาความดีสู่มัน
ค่ะ
ก็เลยบอกมัน
ได้เว้าดีนำจังซี่บ่คะ
บอกบทบอกดีมัน
ค่ะ
มันก็บอกว่ามันบอกกัน
ค่ะ
เขาบอกไปมันว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
เอา90มันว่า
ค่ะ
ทางนี้ก็เลยบอกมันว่าให้แน่นอนเด้อแฮ่งทุกข์แฮ่งยากเงินก็บ่มีอีหลีได้บอกมันนะ
ค่ะ
มาแต่ตนแต่โตหลายมานอนโรงพยาบาลก็ดีว่าบอกมันนะ
ค่ะ
ค่ะ
บ่แม่นว่าสิมามีเงินมีทองคือบ้านเพิ่นว่า
ค่ะ
อายุป้าแตจักปีแล้วคะ
66 ปี มันก็บอกอีหลีอยู่มันก็ว่า
66 ปี
66ย่าง67เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ67 ปีใหม่ มันก็บอกอีหลีอยู่มันว่า
ค่ะ
เอา90มันว่า
90
เออ90มันว่า
โตเดียวเลย
โตเดียวคุ้มเดียวเข็มๆเนาะ
มันก็บอกตัวเดียวเลย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
คุ้มเดียว
ค่ะ
คะป้าแตบอก
จักเป็นผู้หญิงผู้ชายจักว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชาย
แต่เพิ่นมีเสียงออกมาบ่ค่ะ
มันบอก ถ้าเป็นเสียงออกมา
ค่ะ
มันบ่ให้เห็นหน้ามันจักคนเลย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันบ่ให้เห็นหน้ามัน มันก็ว่ามันเป็นหมอนั่นล่ะ
อืมค่ะ
ก็เลย ถามซักไซ้มันว่าคันถ้าที่โตนลูกหลานก็ขอโชคขอลาภเด้อ อย่าสิมาวนมาเวียนให้ยายได้นอนบอกมันนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แฮ่งหนาวแฮ่งเย็น ให้ยายได้นอนดี มันก็บอกอีดีอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
บอกแล้วมันก็ออกไปเลยลุ่มลำลุ่มลำลุ่มลำ
หนีไปเบิด
ออก
อืม
ทุกคน
มันบ่ออกประตูทางเฮาเลยมันออกทางพุ่น
โอ้ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยสะดุ้งขึ้นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วหันมาบัดนี้ บ่เห็นบ่หยังเลย
รับตาลงก็บ่เห็น
บ่เห็น
ค่ะ
ค่ะ
บ่เห็น
ค่ะ
หลับตาลงก็บ่เห็นมัน
อืม นอนหลับสอดเช้าเลยบ่บัด
สอดเช้าฮอดจนฮอดมื้อมา
อื
มันบ่มาวนเลย
ม
ค่ะค่ะ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม คุณ ป้าแตเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะไปนอนโรงบาล แล้วผีหมอมาบอกเลขค่ะ ตัวเดียวเน้นๆเลยจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคๆหมานๆกับคุณป้าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณป้าหลายๆเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขและก็แนวทางให้ท่านผู้ชมทางบ้านค่ะขอบคุณค่
ค่
ขอบคุณค่
ะ
ะขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขของป้าแตเนาะค่ะเนาะ90ค่ะท่านผู้ชม 66ย่าง67ปีนี่เป็นอายุของป้าแตค่ะประจำงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ค่ะเป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่คุณป้าเพิ่นได้ไปนอนโรงบาลเนาะค่ะเนาะอยู่ดีๆก็ฝันค่ะ ฝันเที่ยวฝันเที่ยวตื่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่าเห็นผีค่ะ ผีหมอว่าซั่นสิมาล้างแผลให้ บอกเลข 2 ตัวค่ะท่านผู้ชมเป็นตัวเลข 90 ตัวเดียวเน้นๆเลยเนาะค่ะเนาะจังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน โชคโชคหมานหมานกับตัวเลขของป้าแตเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามก็ฝากช่องจ่าป้อในเด้อค่ะท่านผู้ชม กดติดตามเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆเนาะค่ะเนาะ คันมีตัวเลขหรือว่าแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสแอดกาสิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน โชคโชคหมานหมานร่ำรวยร่ำรวยถือเลขใส่ปีใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถือเลขใส่ปีใหม่ ถือเลขโชคดีกับตัวเลขของป้าแตเนาะค่ะเนาะ90ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ